<laughs> นอนละครับผมมาแล้วสวัสดีค่ะสิบเจ็ดล้านดวงใจยี่สิบห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้มื้อนี้คุณโตเตนำแขกมาหลายได้หลายแล้วมื้อนี้ได้มาหลายแล้วโอ้ยุงว้ายยุงบินตอมหน้าตอมตาแล้วพี่น้องเอ้ยยุงคือตัวใหญ่แต่น้อนี่เนาะกัดเจ็บเจ็บยุงก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยยุงกัดแล้วนี่เป็นแนวนี้เนาะยุงเนาะสิบเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเลย <laughs> นี่ก็ว่าท่านนอนอยู่ดอกเพราะว่าท่านเฮ็ดอันนั้นนะท่านเฮ็ดคลิปเด้อขอบคุณหลายๆเด้อสิบแปดล้านดวงใจพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเดือนก็แจกผ้าห่ม <laughs> แก่หนาวเอาเด้อ <laughs> แจกอีหลีล่ะ ให้ <laughs> ให้ได้อันส่งงานพี่ยูกัน <laughs> มาให้อันพันให้เป็นหยังเนี่ยสวัสดีค่ะบ่าวใจขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวใหญ่โอ้บ่าวใหญ่บ่าวใหญ่สวัสดีค่ะบ่าวใหญ่มาซอยดันกันอยากได้ผ้าห่ม <laughs> สิได้ส่งงานพี่ยู ส่งงานพี่ยูก่อนปีใหม่แห่งดีสิได้ผ้าห่มสิได้แจกผ้าห่มพี่น้องสวัสดีค่ะสิบสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อสิได้แจกผ้าห่มปีใหม่นี่พี่น้องสิได้เอาไปห่มหน้าหนาว <laughs> ไปสิแจกตั้งปีกายเท่าปานนี้ว่าไหนแจกเงินบ่เนี่ยบ่ไปบ่มาหลาย <laughs> ถอยลงถอยลงเนาะว่าสิขึ้นหน้าก็ถอยลงจากกันตอนนั้นเหลืออยู่พันพันกว่าหน่อยๆหนึ่งก็สิพันสี่พันชั่วโมงบ่าวใหญ่สวัสดีครับคุณโตเตทักทายเจ้าเด้อบ่าวใหญ่ใกล้สิพันแล้วก็ลดลงอีกบัดนี้คือสิพันนี่ดอกลมบนมาหลายแล้วมื้อนี้ลมบนมาหลายแล้วจักหน่อยลมบนก็หลายกว่าเก่าตัวนี้จักหน่อยเพิ่นก็สิมาให้หลายกว่าเก่าตัวเป็นร้อยพุ่นน่ะจักหน่อยนี่ มาเป็นร้อยเป็นจังเลยจักหน่อยนี่ ขอบคุณเจ็ดล้านน้องใจแปดล้านน้องใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนี่เมาบ่นี่คุณโตเตมื้อนี่เมาบ่หาล้านน้องใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดให้ไลจักหน่อยทำให้ไลจักหน่อยก่อนบ่เปิดพัดลมใส่ดอกยันมันดังวือๆฮ้อนก็สิอดทนเอาซะก่อนโอ้ใครอยากหนุนส่งคอมเมนต์มาไวๆ <laughs> พระเดือนสิได้อัน <laughs> อยากไปซื้ออัน จับฉลากเออ <laughs> สิได้ไปจับฉลากมันบ่ <laughs> เออแม่นอีหลีล่ะ <laughs> ได้ไปจับสลากพี่น้องใกล้สิผ่านแล้วสิได้ส่งงานพี่ยูปีใหม่สิได้ส่งงานพี่ยูเขาสิได้ส่งงานพี่ยูอืมส่งงานพี่ยู